ฝนกำลังมานะคะ แล้วฝนกำลังจะตกด้วยค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดง
โอ้โห สุดยอดครับกับหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา แต่ที่สวยงามไปมากกว่านั้นขอบคุณการแสดงชุดนี้ที่นำพาความร่มเย็นนะทุกท่าน
ค่ะ
<laughs> บรรยากาศดีมากๆ โอ้โหเชื่อว่าถ้าในช่วงวันที่
ใช่ค่ะ
12-16 นะครับ ก็เต็มไปด้วยศิลปะการแสดงแบบนี้ รวมไปถึงของขายในงานเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะทำให้งานนั้นโอ้โห น่าเดินมากๆนะฮะ
ถือว่าเป็นการเปิดงานนะคะได้อย่างอบอุ่นค่ะอย่างที่เราแจ้งกันในวันนี้นะคะทุกท่านก็
ครับ เก็บและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ค่ะ
ถึงภาพรวมการจัดงานนะครับ กิจกรรมภายในงาน ประโยชน์ของการจัดงานในครั้งนี้เราไปฟังกันว่าเขามีแนวโน้มประโยชน์ของการจัดงานอย่างไรนะครับ รวมไปถึงการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยการจราจรและที่สำคัญเลยครับ
ใช่ค่ะ
มาตรการการจัดงานในช่วงสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะและเชื่อว่าทุกท่านค่ะก็อยากที่จะมาร่วมงานของเราอยู่แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทราบกันนะคะว่าเรามีเป้าหมายนะคะหรือว่าเราได้เตรียมงานกันอย่างไรบ้างด้วยนะคะ
ครับแต่ที่ราชการจังหวัดอ่างทองครับ คุณศักดาปันดาศักดิ์ครับ
ขอเรียนเชิญค่ ท่านถัดมาค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอโพธิ์ทองค่ะท่านอภิชาติศรีเหราค่ะ
ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีคุณอภิรติศรีบุญเรืองครับ
เรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะท่านถัดมาค่ะเรียนเชิญวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองค่ะคุณวันธนีมีแสงค่ะ
ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองคุณทวีโชคโรจนะอารัมกุลครับ
เรียนเชิญค่ะท่านถัดมานะคะเรียนเชิญผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองค่ะรองศาสตราจารย์สมภพเขียวมณีนะคะ
และขอกราบเรียนเชิญครับท่านผู้ช่วยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอ่างทองคุณสุระศรีอาจครับขอเสียงปรบมือดังต้อนรับครับ
ค่ะและอันนี้ก็คือท่านผู้บริหารนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวรอกันอีกสักครู่หนึ่งครับ
ใช่
ที่รวมไปถึงสื่อมวลชนทุกคนได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปประชาสัมพันธ์ต่อนักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมงานในช่วงที่เราจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับท่านแรกเลยนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับยินดีต้อนรับท่านนะครับท่านศักดาบรรดาศักดิ์อยากให้ท่านได้ก็กล่าวนะครับต้อนรับท่านสื่อมวลชนรวมถึงแขกที่มีเกียรติทุกท่านแล้วอยากให้ท่านได้เล่าสักนิดหนึ่งครับถึงภาพรวมการจัดงานของเราในปีนี้ครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ร่วมรับชมการแถลงข่าวครับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทั้งที่อยู่ในงานแล้วก็ที่รับชมการถ่ายทอดนะครับ สำหรับการจัดงาน ห่มผ้าพระนอนขอพรพระใหญ่ และของดีจังหวัดอ่างทองประจำปี 2565 นะครับก็กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 พฤษภาคม 2565 นี้นะครับ
ครับ
ที่วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะทั้งนี้ก็ด้วยจังหวัดอ่างทองเนี่ยเดิมก็กำหนดจัดงานวันสำคัญในวันวิสาขบูชาอยู่แล้วนะครับโดยมอบหมายให้ทางอำเภอโพธิ์ทองสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็ทางวัดขุนอินทประมูลเนี่ยร่วมกันจัดกิจกรรมนะแต่สำหรับในปีนี้นะทางจังหวัดอ่างทองเองก็ได้จัดงบประมาณพัฒนาจังหวัดให้ทางอำเภอโพธิ์ทอง
ครับผม ครับ
และทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ได้รับ งบประมาณจากกระทรวงวัฒนธรรมมายกระดับการจัดงาน
ครับ
นะจากระดับ พื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยขึ้นเป็นงานเทศกาลประเพณีในระดับ จังหวัดและระดับภูมิภาคต่อไปนะก็
อืม ครับ
ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะที่จะได้ สำคัญทางพุทธศาสนาก็ดีนะมา รับชม การถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมประจำจังหวัดนะประเพณีพื้นถิ่นนะตลอดทั้งในเรื่องอัตลักษณ์ของจังหวัดอ่างทองนะนอกจากนั้นก็ยังมี
ครับ ครับ
ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยสินค้าต่างๆซึ่งก็จะมีรายละเอียดนำเสนอนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าพื้นเมืองนะโอท็อปนะสินค้าทางภาคการเกษตรเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นต้องขอนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราจัดงานนะครับในปกติเนี่ยเราจะเริ่มงานตั้งแต่ประมาณ 10 นาฬิกาของแต่ละวันนะไปจนถึงภาคค่ำในช่วงประมาณ
ครับท่านครับ
21 นาฬิกา
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับนักท่องเที่ยว หรือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะสามารถมาร่วมงานทั้งในภาคกลางวันนะภาคกลางวันก็มีกิจกรรมอันหลากหลายนะครับหรือว่า
ครับผม
บางท่านนะที่จะมาเที่ยวชมงานภาคกลางคืนเราก็มี การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมนะ
แถ
อืมครับ
ใน
ลงข่าวกันท่ามกลาง
แต่ละวัน นะครับซึ่งก็มีทั้งการแสดงแสงสีเสียงในวันที่
การลุ้นนะคะว่าฝนจะตกหรือไม่ตกนะคะณตอนนี้
14 พฤษภาคมนะในวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม
ครับ
และในวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม ซึ่งเป็น วันวิสาขบูชาเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่ประมาณ ก่อน 7 นาฬิกาเลยนะฮะต่อเนื่องไปจนถึง กิจกรรม ห่มผ้าพระนอน ซึ่งก็จะเริ่มในช่วงประมาณ 17 นาฬิกานะฮะก็จะมี รวมถึงการเวียนเทียนเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชานะ
อืม ครับผม
ต่อเนื่องกันไปนะฉะนั้น ก็ต้องขอเชิญชวนนะครับว่าพระนอนวัดขุนอินทประมูลนั้นนะฮะเป็นพระนอนที่ ก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะเป็นพระนอนกลางแจ้งเที่ยวที่สำคัญ แห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทองนะเรามาเที่ยวทั้ง การไหว้พระก็ดี เรื่องของวันสำคัญทางศาสนาก็ดี เรื่องของ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะรวมถึงการจับจ่ายซื้อสินค้านะฉะนั้นไม่ผิดหวังนะฮะที่
ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
พี่น้องประชาชน
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดอ่างทองเองนะก็สามารถเที่ยวชมงานได้ตลอดทั้ง 5 วันครับ